เข้าไปนะคะ สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคนจ้ะมาขายของอีกแล้วมาขายของอีกแล้วมื้อนี้ส้มปลาตองเฮาหลายแน่ส้มปลาตอง
จะทำอะไร
เอ่อเพชรแจ้งลูกค้าก่อนเด้อจ้าว่าเพชรส่งของจันทร์ฮอดศุกร์เด้อจ้าพี่น้องเสาร์อาทิตย์เพชรบ่ได้ส่งเด้อจ้าสมมุติว่าผู้ใดสั่งไว้วันศุกร์สิมันก็สิเป็นส่งวันจันทร์เด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าเพชรบ่ส่งของเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วจ้า เนาะจ้าก็บอกพี่น้องให้เข้าใจเนาะจ้าบ่แม่นสั่งวันศุกร์แล้วอ่าโทรมาเล็งเพชรว่าอ่า คือบ่ส่งของจากเทื่อเพชรส่งวันศุกร์เออเพชรส่งวันจันทร์เนาะจ้าอ่าหาลางคนเพิ่นก็เข้าใจหาลางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะจ้าก็บ่เป็นหยังเพชรก็คืนเงินให้เพชรเพชรบ่ได้เอ่อนี่เรื่องนี้อยู่แล้วจ้ะ สินค้าของเพชรก็สิมีเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวเนาะจ้ะพี่น้อง เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวอันนี้ถุงละครึ่งโลเด้อจ้า ถุงละครึ่งโลส้มไข่ปลาจ้าเห็นบ่ส้มไข่ปลาแหนมตุ้มจ้า แหนมตุ้มก็มีไส้กรอกวุ้นเส้นจ้า ไส้กรอกกินกับข้าวจ้า แบบแบบอ่าแบบบ่ย่างอันนี้แบบย่างนะคะนี่ค่ะ แบบนี้แบบบ่ย่างกับแบบย่างจ้ะกะเนาะจ้ะพี่น้องสนใจแบบใดกะสั่งเข้ามาได้จ้า ปลาร้าปลาร้ามีแบบนงกับแบบบ่นงนะจ้าใส่ละแบบนงคอยโอ้ย ของหลายคักจ้ะมื้อนี้พี่น้อง ส้มปลาขาวน้อย หาของบ่พอเลยจ้ะปลา ปลาส้มแบบทอดนะคะ อันนี้แบบทอดค่ะแบบทอดแล้วเนาะจ้ะพี่น้องพี่น้องสนใจสินค้าอันใด add ไลน์เข้ามาหานี่เพมีอันนี้อยู่สติกเกอร์นี่ N E N E ไอ ดี ไลน์ N E N E สองสี่สองหกหนึ่งเก้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะพี่น้องสนใจสินค้าตัวใด add ไลน์เข้ามาหรือว่าสอบถามเข้ามาได้จ้าโทรเข้ามา ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม แปด สาม หนึ่ง แปด ห้า นะคะพี่น้องค่ะ สินค้าของแพกซิมีปลาส้มปลาส้มซิมีปลาจีนปลาจีนกับปลาตะเพียนนะคะปลาจีนกับปลาตะเพียนกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็ร้อยห้าสิบอันนี้ก็ร้อยห้าสิบนะจ๊ะพี่น้องแหนมตุ้มสิบสี่ตุ้มร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ส้มไข่ปลาอันนี้ครึ่งกิโลหนึ่งร้อยสิบบาท หมูแดดเดียวอันนี้หนึ่งกิโลหกร้อยบาทค่ะเนื้อแดดเดียวอันนี้ครึ่งกิโล หมูแดดเดียวอันนี้ครึ่งกิโลค่ะ ผู้ใดสนใจกะ add ไลน์เข้ามาสั่งได้เด้อจ้าไส้กรอกวุ้นเส้นไส้กรอกกินกับข้าวไส้กรอกวุ้นเส้นจ้า ปลาร้า ปลาร้ามีแบบโหน่งกับแบบบ่โหน่งเด้อจ้าเพียงยังหาแบบเอ่อ ใส่ล่ะ อันใดแบบโหน่ง เดี๋ยวนะคะขอแม่ค้าดูก่อน อันนี้แบบโหน่งจ้าอันนี้แบบโหน่งจ้า แบบบ่โหน่งแบบบ่โหน่งกับน้ำสีสีแดงองตรงแน่จักหน่อยแบบโหน่งเอาไปใส่ส้มตำเด้อจ้าใส่ส้มตำตำจื้อตำแจ่วก็ได้จ้าแบบแบบบ่โหน่งนี่ก็ใส่ได้คือกันจ้าแต่ว่ามันก็สิอ่ากินปลาร้าธรรมดาแต่ว่าแบบโหน่งก็สิเหม็นแห้งแน่เหม็นกลุ่มแน่เหม็นตึบแน่ ปลาร้าสับมีแบบสุกแบบดิบเด้อจ้ากระปุกละหนึ่งร้อยบาท ผู้ใดสนใจนะคะ ส้มปลาตองห่อละสิบบาทจ้ะห่อละสิบบาทเอาจากห่อก็ได้เด้อจ้าขายคือกันจ้าห้าห่อสิบห่อ บ่จำเป็นต้องสิบห่อห้าห่อสิบห่อแพ็กก็ขายจ้าแต่ว่าเอ่อสั่งห่อเดียวกะ ค่าส่งคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องพี่น้องก็สั่งเลยสั่งหลายสั่งหลายคุ้มจ้ะพี่น้องเพราะว่าค่าส่งเหมาเหมาหกสิบบาทเลยจ้า หกสิบบาทเท่านั้นส้มไข่ปลาผู้ใดสนใจอยากได้เด้อจ้าครึ่งโลหนึ่งร้อยสิบบาทจ้า เห็นบ่เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวแพ้ แซ่บ number one เลย พี่น้องสนใจ ปลาส้มมีปลาตะเพียน ปลาตะเพียนกับปลาจีนค่ะปลาจีนผู้ใดบ่มักผู้ใดบ่มักแบบก้างผู้ใดมักกินเนื้อกินอ่าแบบเนื้อหลายก้างแต่อันนี้ก้างใหญ่เด้อจ้ากะสี่กิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทคือกันจ้าผู้ใดมักปลาตะเพียนมักแบบมันแบบแซ่บแบบนัวเอาปลาตะเพียนเด้อจ้าถึงแม้มันสิมีก้างมันแซ่บจ้ะแซ่บผู้ใดบ่สะดวกทอดเฮาทอดให้จ้ามีค่าทอดนะคะผู้ใดบ่สะดวกทอดเฮาทอดให้มีค่าทอดจ้ะรับรองว่าทอดงามทอดสวยทอดแล้วกินแซ่บกินนัวกินอร่อยจ้า ปลาส้ม หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันจ้าแต่ว่าแบบนี้แบบทอดมีค่าทอดนะคะ นี่จ้ะแพ็กกะสิแพ็กจังสิไปให้พี่น้องไปฮอดพี่น้องพี่น้องกะแกะเวฟกินได้เลยจ้า อันนี้กะไปฮอดพี่น้องพี่น้องกะแกะเวฟกินได้เลยนะคะ หรือบ้านอ่า ผู้ใดบ่มีอันนี่กะเสียบไม้ปิ้ง กินได้เลยจ้ะเนาะจ้ะพี่น้อง สิบบาทเท่านั้นสิบบาทก็อิ่มได้กินพี่น้องหลายคน confirm ว่าแซ่บแซ่บอีหลีจ้ะแซ่บแซ่บแซ่บกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆแซ่บ โอ้จักแพ้ขายอีหยังแน่ดอกของอ้อนี่ อันนี้แบบครึ่งกิโลครึ่งกิโลก็ขายเด้อจ้าหนึ่งกิโล ถ้าอยากให้เราย่างให้เราก็ย่างจ้าไส้กรอกเราย่างฟรีนะคะอันนี้ย่างจ้าไส้กรอกย่างฟรีจ้าแต่ว่าปลาส้มคิดค่าทอดนะคะเพราะว่ามันใช้น้ำมันอ่าย่างกับใส่ทานคือกันแต่ว่าอ่า เฮาย่างให้ฟรีจ้าบ่เป็นหยังอันนี้ อันนี้แบบบ่ทอดอันนี้เพิ่นก็ไปทอดเอง เนาะจ้ะไปฮอดพี่น้องแล้ว พี่น้องเอาออกพึ่งเด้อจ้ะเอาออกพึ่งอ่าพี่น้องบอกว่ามันมีน้ำออกมันบ่มันมันเป็นน้ำซอสนะคะ เพราะว่าเฮาเอาใส่ไปเฮาเฮ็ดใหม่ๆเฮาเอาใส่ไปน้ำมันก็อาจสิซึมออกแน่มันบ่เป็นหยังจ้ะพี่น้องเอาออกพึ่งประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงมันก็สิเซตโตเป็นเป็นแบบนี้เลยจ้ะมันก็สิเซตโตแข็งเลยจ้ะพี่น้องก็ จังเก็บ ไปทอดแล้วก็เข้าตู้เย็นไว้ก็ได้คือเก่าจ้าหรือยังบ่ทอดก็เอาเข้าตู้เย็นเลยจ้า แหนม แหนมสิบสี่ตุ้มร้อยห้าสิบบาทนะคะ สิบสี่ตุ้มหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแซ่บจ้ะอันนี้ขั้นใหม่ๆเด้อจ้ะยังบ่ทันได้เป็นไปฮอดพี่น้องก็สิเป็นพอดีละจ้า เป็นพอดีแหละก็แซ่บแซ่บไส้กรอกวุ้นเส้นไส้กรอกวุ้นเส้น พี่น้องก็สั่งเข้ามาได้จ้าพี่น้องสนใจสินค้าตัวใดพี่น้องก็โทรมาหาเพชรก็ได้จ้ะศูนย์ เก้า สอง แปด สาม แปด สาม หนึ่ง แปด ห้าหรือว่า add ไลน์เข้ามา N E N E สอง สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า เนาะค่ะเนาะหรือ อ่า Facebook Facebook ตาหน่อยสิทิ้งไว้ให้ข้างล่างเด้อจ้ะ พี่น้องก็ add เข้ามาหาเพชรก็ได้แชทเข้ามาถามเพชรก็ได้ปลาตองอ่าห่อละสิบบาท อ่าเพชรสิแจ้งลูกค้าไว้เด้อค่ะเพชรส่งของวันจันทร์ฮอดวันศุกร์ถ้าของหน่อยเพชรส่งมือเว้นมือจ้าเสาร์อาทิตย์เพชรบ่ส่งของนะคะผู้ใดสั่งของวันศุกร์สมมุติว่าเพชรแพ้อ่าสมมุติว่าสั่งวันศุกร์วันศุกร์นี่เพชรส่งของสมมุติว่าสั่งวันศุกร์ช่วงอ่าช่วงบ่ายช่วงเที่ยงจังซี่พี่น้องก็สิได้วันจันทร์เด้อจ้าถ้าผู้ใดอ่า รอบ่ได้หรือนั่นกะเพชรก็สิแจ้งเด้อจ้าว่า สินค้าเพชรส่งวันจันทร์เพราะว่าเพชรตัดยอดนะคะเพชรตัดยอดตั้งเพชรตัดเพชรสิส่งของวันศุกร์เพชรตัดยอดตั้งแต่วันพฤหัสนะคะพี่น้องนะเพราะว่าวันศุกร์เพชรสิรับออเดอร์เป็นของวันจันทร์นะคะ อ่าถ้าพี่น้องคนใดรอบ่ได้หรือว่านี่ก็บ่เป็นหยังจ้าเพชรก็บ่ได้ว่าเนาะค่ะการซื้อขายกันมันบ่แม่นการบังคับกันเนาะจ้าพี่น้อง มันบ่แม่นการบังคับกันให้มาซื้อมาหยังอ่าเฮาก็ต้องเข้าใจลูกค้านำลูกค้าก็ต้องเข้าใจแม่ค้านำเพราะว่าถ้ามีแต่ของ ของลูกค้าคนเดียวเพชรก็บ่สามารถส่งได้จ้ะเพราะว่า ค่าน้ำมูกน้ำมันค่าเฮ็ดค่าหยังเพชรก็ต้องรอออเดอร์หลายๆเจ้าก่อนเนาะจ้ะเพชรก็บ่ได้ขายดิบขายดีปานนั้นเนาะจ้ะพี่น้องเพชรก็ถ้ามีลูกค้า สองสาม เจ้าเพชรก็สิส่งของมือเว้นมือ ถ้าคือจังเนี่ยคือจังเพชรส่งวันเอ่อวันศุกร์แล้วเนี่ยคือจังเพชรมาส่งวันจันทร์เนี่ยของออเดอร์เพชรก็สิหลายแน่นิดนึงทีนี้วันพุธบุญเด้ที่นี่เพชรจังส่งอีกถ้าสมมุติว่าพี่น้องคนใดสั่งเข้ามาวางมือวันศุกร์ถ้าเกิดว่ารอบ่ได้ค่ะแชทเข้ามาบอกเพชรได้จ้าว่าขอยกเลิกเด้อก็บ่เป็นหยังจ้ะเพชรก็คืนเงินให้คือเก่าเพชรบ่ได้ เพชรบ่ได้โกงบ่ได้อุบอิบบ่ได้หยังเงินจักจักบาทดอกจ้ะเพราะว่ามันเพชรยังบ่ได้เฮ็ดของเพชรยังบ่ได้เฮ็ดของบ่ได้ส่งของเพชรสามารถส่งให้เจ้าอื่นได้จ้ะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพชรก็แจ้งพี่น้องไว้เนาะจ้า กะขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนละที่อุดหนุนจ้ะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องที่อุดหนุนหรือพี่น้องที่ให้กำลังใจเนาะจ้ะเนาะเพชรก็ขอบคุณหลายๆขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้ะถ้าบ่มีพี่น้องเพชรก็บ่ได้ขายกะมีพี่น้องเพชรก็จังได้ขายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ กะอยากให้พี่น้องเข้าใจเพชรนำเนาะจ้ะเนาะเพชรกะถ้าสิให้เพชรส่งซุมื้อมันก็เป็นไปบ่ได้เพราะว่า เพราะว่า ถ้ามันหน่อยมันก็บ่คุ้มค่าน้ำมันที่เพชรสิไปเอาของมาเฮ็ดแล้วก็แล่นมันบ่ได้มันบ่ได้อยู่หม้องเดียวเด้อจ้ะพี่น้องไหนตาหน่อยสิแล่นไปเอาหมูเอาตาหน่อยสิแล่นตาหน่อยสิแล่นไปเอาหมูเอาเนื้ออีกเนี่ยเพชรก็มา เพชรก็สิมาแจ้งพี่น้อง โอ้
บ่นอนบ่นอน
เพชรก็สิมาแจ้งพี่น้องไว้นี่ละจ้ะว่า เพชรบ่ได้ส่งของซุมื้อเนาะจ้ะกะพี่น้องกะขอให้พี่น้องเข้าใจเพชรแน่เด้อจ้ะเทิงลูกเทิงเต้าเทิงผัวเทิงเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเทิงเฮ็ดแนวอยู่แนวอยากมื้อนี้เพชรกะสิมาขายปลาปลาปลาตองเพชรนี่ละจ้ะปลาตอง หนึ่ง หนึ่งชิ้นสิบบาทผู้ใดสนใจกะสอบถามเขามาสั่งซื้อเขามาได้จ้า เพชรกะมื้อนี้เพชรส่งของพี่น้องเอ่อพี่น้องถ้าสมมุติพี่น้องสั่งของแล้วพี่น้องข้องใจว่าเอ๊ะคือบ่เห็นของส่งจากเทื่อพี่น้องแชทเขามาถามเพชรได้จ้ะพี่น้องแชทเขามาถามเพชรได้ว่าเออน้องเพชรส่งของมื้อใดเนาะจ้าอีหยังมื้อใดเนาะจ้าของสิมาฮอดพี่ยามใดมื้อใดเพชรก็บอกนะจ้าพี่น้องว่าเพชรแจ้งเลขพัสดุมื้อนี้เด้ออืมคือจังลูกค้าลูกค้าเพชรลูกค้าเก่าก็ลูกค้าประจำเพิ่นก็แชทมาถามตลอดเพชรก็บ่ได้อีหยังเนาะพี่น้องเพชรก็บอกพี่น้อง พี่น้องเฮาล่ะว่าเออเพชรแจ้งเลขพัสดุเด้อพี่เด้อตอนนี้เพชรกำลังแพ็คอยู่เพชรก็แจ้งไปเนาะจ้ะเนาะ อ่ากะขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนนั่นละนี่เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวผู้ใดสนใจนี่เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวแพ็คละหนึ่งโลแพ็คละครึ่งโลก็ได้จ้ะพี่น้องสนใจก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามเพชรได้สั่งซื้อนำเพชรได้จ้ะ เพชรส่งให้จ้าเพชรส่งให้มื้อนี้ละจ้ะมื้อนี้ของก็สิหลายแน่มื้อนี้เพชรก็สิขอตัวไปแพ็คปลาส้มก่อนเด้ออ่า
หลายเด้อนั่นอยู่ข้างล่างอีกพี่น้อง
ส้มไข่ปลาอยู่ข้างล่างพี่จ้ะพี่น้องมันหลายพี่ บ่ได้หน่อยๆเด้อจ้ะเทิงปลาร้าปลาแดกนำ
จานนี้ก็
อืมเพชรก็สิขออนุญาตไปแพ็คอันนี้ก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยวมันสิบ่ทันส่งให้พี่น้องเฮาเนาะจ้ะเนาะกะไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องอย่าลืมเด้อจ้าฝากนำแน่สินค้าอ้อมอกอ้อมใจสินค้าน้อยๆของเฮาขอบบุญขอบคุณจ้าร้านน้อยๆนี่ละจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าไปก่อนจ้า